กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีกับช่องสล็อตรอเรนเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้รอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Lucky Neko นะคะ ทุกคนไอแมวนรกอีกแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะ วันนี้รอเรนพกทุนมา 3,501 บาทนะทุกคน มันเศษจากรอบนู่น ไปเริ่มที่ bet 100กด auto play เหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โห มาไหม เฮ้ย 3,600แล้วทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราเล่นก็เล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามเราเล่นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบหาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยค่ะว่า Megagame 65 แต่หน้าเราเล่นค้างอะไรวะเนี่ย หน้าค้างงงมาก 3,700 โอ้โห ซูชิช่องเดียวเอง โอ้ วันนี้นะทุกคนรอเล่นตามกลุ่ม Golden Time นะทุกคน ตอนแรกอะว่าจะไม่ได้เล่นตาม Golden Time แล้ว แต่เผอิญไปเห็นแมวอีกแล้ว มีแมวอีกแล้ว เล่นเลยดีกว่า เห็นแมวก็เลยรีบเล่นแมวเลยอะทุกคน แต่ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะ รอลุ้นไปเหมือนกัน รอลุ้นเหมือนกันนะทุกคน อุ้ย ตัวเดียวเข้าปะ เข้าเหอะ ไม่เข้า มันเป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคน ชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคน อย่าเศร้าไปเลยนะ อุ้ย หูเต็มแผงว่ะ แต่ไม่มีตัวคูณอะ งงมาก 650 ได้อยู่ โอ้ ได้อยู่ที่ไหน ทุนลด What the fuck ทุกคน แมวไหลยังไงให้ทุนลด งงมาก โอ้ ไหลปะอุ้ย ไหลอยู่ เจ สวย มาหน่อย เอ้ย ขาดซูมอน ซูมอน อ่ะ สับสนกับคำพูดตัวเองแล้วหนึ่ง ขาดไอมอนช่อง2อ่ะทุกคน โอ้โห 900 ทำไมไม่ถึงพันไปเลยนะ โอ้โห แรงมาก ดูดเร็วมาก <gasps> ทุน อ่ะทุกคนแล้วดูหน้ารอเลนค้างอะไรหน้าแบบนั้นอะ งงมาก หน้าค้างอีกแล้ว หุย กลืนน้ำลายรอบเดียวเองแมวเข้าแล้ว เร็วมาก ทุกคนหน้ารอเลนค้างอ่ะช่วยด้วย ทำยังไงกับหน้ารอเลนดี อ่ะ หายละ ตอนแรกว่าจะเอาหน้าออกนะ กะว่าวันนี้ทุกคนจะไม่ได้เห็นหน้าสวยๆของรอเลนซะแหละ ชมตัวเองแล้วหนึ่ง อู้คูณมาเยอะแล้วมาหน่อย อ่ะ 4หมุน ยังไม่เข้าสักบาท อู้หูแมว ทุกคน ฟรีเกลือ อ้าว ยังไม่เกลือเท่าไหร่ อุ้ย ได้อยู่ อู้หู เอาแล้วลิ้นเป็นอะไรแบบงง น่ะ what the fuck มาก โอ้โห มาทำไมเนี่ย คูณเยอะสเต็ปแมวเลยทุกคน เอ้า ทุกคนหน้าเราเลนหายไปแล้วอ่ะ ทุกคนวันนี้ทุกคนต้อง อดเห็นหน้าเราเลนวันหนึ่งนะ หน้าหายแล้วหนึ่ง งงมาก โอ้โห อะไรเนี่ย วันนี้มันวันอะไรเนี่ย วันดูดเหรอ อุ้ย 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 ม่อนเต็มเลยเมื่อกี้ อุ้ย เดี๋ยวจัด โอ้โห 2,800 รู้เรื่อง รู้เหลือง อู้ รู้เหลือง โอ้โห ทำไมแมวไม่มาแบบช็อตเมื่อกี้วะ 2,800 อ่ะ โอ้โห สวยจัดเลยอ่ะ โอ้ เสียดายไม่มีตะคูณ โอ้ ไม่ไหล นึกว่าจะไหลต่อ โอ้โห มันเกิดอีหยังกับความฮักเฮาทุกคน อ่ะ มอนไม่มา โอ้โห สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรก รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้รอเรนได้เล่นเกมให้ทุกคนดูต่อไปนะทุกคน ถึงทุนเราจะน้อยนะ แต่เราก็สู้ชีวิตมาตลอดนะทุกคน <laughs> สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับว่ะทุกคน งงมาก <coughs> โอ้โห เซ็งว่ะทุกคน ตอนนี้เราใช้กำไรเล่นอยู่นะ เพราะว่าเราพกทุนมา 3,500 ตอนนี้มี 5,900 ละ 5,800 ละ จะบอกว่า 6,000 แต่แบบผ่านมาอีกทีก็คือ 5,600 10 มา 10 ช่องแรก เฮ้ย ไม่มา ไม่มา ไม่ได้ ไม่เข้า โอ้ย ทุกคนช่วงนี้แมวแข็งมาก แข็งโป๊กเลยอะ แข็งแบบแข็งมากอะ โอ้ ทุกคนช่วงนี้อากาศมันหนาวนะ ไม่รู้บ้านใครหนาวไหม แต่แบบโอ้ ที่เราเรียนหนาวมากเลยอะ เห็นเขาบอกว่ามันจะหนาวถึงวันที่เท่าไหร่นะ วันที่5หรือวันที่7 หนาวมาก ต้องมากแบบเสียงแบบนี้ด้วยนะ ถ้าหนาวมากเฉยๆไม่ได้นะทุกคน โอ้โห ลดมา 3,900 แล้วทุกคน พูดเยอะไปหน่อย ลืมดูทุนตัวเองเลยทุกคน เอาวะ มาเหอะ นี่เนี่ยเราก็สู้ชีวิตมาขนาดนี้ละ โอ้โห จะ200หมุนแล้วทุกคน แล้วตอนนี้ประมาณ100กว่าหมุนนะ เข้าฟรี อุ้ยสวย เข้าฟรีเกมไปแค่รอบเดียวเอง พัดช่องแรก ต้องงั้น ฟรีเกมมา ไม่มา ได้อยู่ ก็ได้เรื่อยๆอยู่นะ แต่แข็งมาก แข็งไม่ไหว โอ้โห ยุบมาเร็วเหมือนกันนะ จาก 7,000 นะทุกคน ซึมเลย เป็นส้วมแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย ไม่มาจริงดิ อุ้ยขาดตัวเดียวมาเหอะ ขอร้อง เฮ้ย มา มา โอ้โห เจ็บใจแทบพังแต่เฮ็ดหยังบ่ได้อะทุกคน เพลงนี้มันใช้ได้กับการเล่นสล็อตมากนะ โอ้โห ดูดิ ขาดทุนแล้วตอนเนี้ย ขาดทุน100บาท 100บาท โอ้โห ฟรีเกมแค่ครั้งเดียวอ่ะ ก็คงไม่ยากเกินไปหรอกมั้ง แมว ไอ้แมว อุ้ย อุ้ย สวย อุ้ย สวยจัดทุกคน ช็อตเมื่อกี้ สวยว่ะ อู้หู อุ้ย ทุกคนพัด หูแตกนอก เลิกดิ เลิกดิ เสียงใคร โอ้โห พัด750คูณ10โอ้โห แตกนอก โอเคทุกคน เลิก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  โอเคทุกคนสำหรับวันนี้รอเรนพอแล้วนะคะ <laughs> พอแล้วสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะรอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ โอ้โหนึกว่าจะตุยและโอ้โห 3,500 เกือบหมดตูด โอเคทุกคนไปแล้วโอ้โหแตก15,000ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกรอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้รอเรนไปละ ไว้เจอกันเกมหน้านะคะ บ๊ายบาย